โคตรแจ่มบรรยากาศดีมาก โอ้ ทาง โอ้โห มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ ไม่รู้จะกางตรงไหนก็ไม่รู้ หา เดี๋ยวขับดูสักรอบสองรอบก่อน โอ้โห โอ้โห ตายตายตาย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nokdam Travels นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนบ้านนาแก่งคอยนะครับ ก็ กำลังมุ่งหน้า ไปจังหวัดอุบลราชธานี จุดหมายปลายทางวันนี้ก็จะเดินทางไปที่ภูกระแตนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงจุดกางเต็นท์ของเรากี่โมง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์รถน่าจะติด เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนลำตะคองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ แวะหาข้าวกินแถวนี้สักหน่อยแล้วก็เดินทางต่อ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากจุดที่เราได้พักกินข้าวแล้วก็พักผ่อนแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางต่อมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์แล้วก็ จุดหมายปลายทางที่ ภูกระแต หรือว่าจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ก็เวลา เก้านาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาที เราก็เดินทางมาได้ประมาณ สองร้อย กิโล เดินทางกับเราไปกันยาวๆครับเพื่อนๆ ทริปนี้เรายิงยาวที่ภาคอีสาน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเลี้ยวไปทางบุรีรัมย์กันแล้ว ทางบุรีรัมย์ ถนนสองสี่ นี่ครับเราจะวิ่งถนนสองสี่ไปทางบุรีรัมย์ไปเรื่อยๆ
หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาบนถนนหมายเลขสองสี่ได้ไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น
โอ้
นี่เลยครับ ชิวหน้าร่วง ยังดีที่มันหลุดแล้วค้างอยู่ด้านบน ที่ไม่ร่วงลงไปข้างล่าง
ปัง
ดูจากลักษณะเหตุการณ์แล้ว ผมน่าจะขันน็อตชิวไม่แน่นพอ บวกกับถนนที่มีคลื่นหลุมค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้รถสะเทือน แล้วก็ทำให้ชิวร่วงลงไป ก็ยังดีที่ค้างอยู่ข้างบนที่ไม่ร่วงลงไปข้างล่าง เลยได้ทำการสวมเข้าไปใหม่แล้วก็ขันให้แน่นๆ
ไปกันต่อ หลุดเฉยเลยบุรีรัมย์ ตอนนี้เราก็มาถึงเขตของจังหวัดบุรีรัมย์กันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกากับอีก สามสิบแปด นาที เราก็ได้เดินทางมา สามร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็อำเภอที่เรามุ่งหน้าจะไปนี้ตอนนี้ก็เป็นอำเภอหนองกี่ อยู่บนถนนหมายเลขสองสี่ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มด้านหน้า เพื่อจะเติมเชื้อเพลิงแล้วก็พักกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเดินทางกันต่อ
และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาประมาณ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย กิโลแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนดีกว่า ให้หายเหนื่อยแล้วก็เดินทางกันต่อ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ถนนสองสี่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดสุรินทร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวจังหวัดสุรินทร์ประมาณอีก สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ถนนหมายเลขสองสี่นี้เป็นถนนหลัก เป็นถนนค่อนข้างที่จะตรงยาวผ่านหลายจังหวัดเลยทีเดียว แล้วก็เส้นทางที่เราจะไปนี้ก็จะเป็นเขื่อนสิรินธร เราจะไปกางเต็นท์ที่ภูกระแตเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เราก็จะใช้ถนนเส้นนี้ ถนนหมายเลขสองสี่นี้ไปตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาเข้าไปที่บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานี แต่จะเป็นเส้นทางที่วิ่งเลียบตะเข็บชายแดนจังหวัดอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นเส้นทางที่ตรงยาว ก็ค่อนข้างที่จะง่วงกันเลยทีเดียว เราไปชมบรรยากาศของการเดินทางกันเลยครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะถึงร้านคาเฟ่แล้วนะครับ อีกประมาณหกร้อยเมตร จะแวะไปพักทานข้าวแล้วก็ดื่มน้ำกันที่นั่น สักพักแล้วก็จะเดินทางต่อ
ตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ที่หน้าร้านคาเฟ่แล้วนะครับ แต่ว่าทางร้านคาเฟ่เขาปิดไม่เปิดให้บริการ ก็เลยต้องวางแผนการเดินทางใหม่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มก่อนถึงเขื่อนกันเลยดีกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังวางแผนการเดินทาง
ไม่ไกลหรอกมั้ง
ดูเส้นทางว่าเส้นทางไหนที่จะเหมาะที่จะไปได้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาค่อนข้างที่จะกระชั้นชิด
หกสิบกิโล
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วกำลังจะมืดแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
เราจะทำเวลาให้ไปถึงจุดหมายให้ไม่มืด เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยมาแล้วก็ไม่คุ้นเคย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ถ้ามืดแล้วก็จะลำบากในการเดินทาง แล้วก็
ห้าโมงประมาณหกโมงอะ
เซตแคมป์เซตอุปกรณ์
เกือบหกโมง ตอนนี้หกโมง เอ้ย สี่โมงครึ่ง
หลังจากที่เราวางแผนกันเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อเลยครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก สามสิบแปด นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้ว แล้วก็ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว เหลืออีก สี่สิบ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร จะถึงจุดกางเต็นท์ของเรา แล้วก็ไม่รู้ว่าถนนข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไร เราจะทำความเร็วได้หรือเปล่า เราจะไปถึงที่นู่นประมาณกี่โมงก็ยังไม่ทราบ ใน จี พี เอส บอกว่าประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ นาที ก็ด้วยสภาพถนนแบบนี้ผมไม่มั่นใจ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ในถนนของหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆ ก็เราจะทำความเร็วไม่ได้เลย ทางล็อกซอกแซกมากเลย แล้วอย่างเราก็ทำความเร็วไม่ได้เพราะว่าเป็นเขตชุมชน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงทาง อ่า เกือบจะเป็นทางเข้าภูกระแตแล้วนะครับ ทางที่จะไปแต่ยังไม่ถึง ก็จะเป็นทางเรียบคลองชลประทาน วู้โคตรแจ่มบรรยากาศดีมาก โคตรได้เลยครับเพื่อนๆ โคตรแจ่มโคตรแจ่ม อีกเจ็ดกิโลเมตรครับเพื่อนๆ เป็นทางเข้าเขื่อน ทางเข้าภูกระแตแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เรามาถึงก่อนมืด เป็นไปได้ ก็ยังดีที่เรามาถึงก่อนมืด เราก็จะได้มีเวลาเซตแคมป์ถึงทางเข้าแล้วครับเพื่อนๆ ว้าว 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 อีกสามกิโลเมตรครับเพื่อนๆ อีกใจเดียว อ๋อเป็นหินลอยทั้งนั้น โอ้ยดูสิครับเพื่อนๆ โอ้โห อย่างแจม อย่างแจม <coughs> ว้าว คุณมาถึงแล้ววาซานโอ้โห โอ้โห โอ้โห อยู่ตรงไหนอ่ะ นู่นป่ะ ไปดิ ใช่ ข้ามเกาะไปอ่ะ เกาะนี้แหละ เออนู่นเห็นเขากลางอยู่นู่น น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ใช่ ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนเกาะภูกระแตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้สถานที่ว่าเราจะไปกางเต็นท์หรือปักเต็นท์กันที่ไหน
โอ้โห มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ ไม่รู้จะกางตรงไหนครับเพื่อนๆ หา เดี๋ยวขับดูสักรอบสองรอบก่อน ว่ามันสามารถปักเต็นท์ตรงไหนได้บ้าง อ๋อ นี่ไง จุดรวมพลเขาอยู่กันอยู่ตรงนี้ คนเยอะแยะเลย มีของกินด้วย ที่เขาบอกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้น โอ้โห คึกคักน่าดูเลย คนเยอะมาก มีทั้งคนมาค้างแรม มีทั้งคนมาเล่นตอนเล่นน้ำตอนกลางวัน
ตอนนี้เราก็ได้จุดกางเต็นท์กันแล้วนะครับ จะทำการเซตแคมป์แล้วก็พักผ่อนกันยาวๆครับคืนนี้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สองในการเดินทาง ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูกระแต อยู่ที่อุบลราชธานี วันนี้ตอนเช้าอากาศแจ่มใสค่อนข้างจะดี เมื่อวานนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่กางเต็นท์ก็ค่อนข้างที่จะ ค่ำไปถึงกับมืดเลยทีเดียวก็ มาถึงก็ไม่ได้ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเลย ไม่ได้ชมดวงอาทิตย์ตก รีบทำการ เซตแคมป์ เซตอุปกรณ์เพื่อทำการนอนแล้วก็ทำประกอบอาหาร ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูในระหว่างที่เรากางเต็นท์หรือว่าชมบรรยากาศตอนเย็นๆ อากาศตอนเช้าของเขื่อนสิรินธรหรือภูกระแตนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย อากาศเย็น ไม่ร้อนแล้วก็ตอนกลางคืนนอนหลับสบาย แต่ลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีเราปิดเต็นท์ปิด อะไรก็ลมก็ไม่เข้าละ ก็ไม่ถึงว่าแรงเกินไป สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่น่าจะเป็นสถานที่ที่เปิดให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งวัน ก็ตอนเย็นๆมาถึงก็มีนักท่องเที่ยวที่มา เล่นน้ำ บางส่วนก็มาตั้งแคมป์ก็สถานที่แห่งนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่หลายอย่างก็ จะมีร้านค้า แล้วก็ห้องน้ำ แต่ห้องน้ำนี้ก็ น่าจะเสียนะครับ เสียค่าใช้จ่าย ทั้ง ถ่ายหนักถ่ายเบาแล้วก็อาบน้ำ แต่ถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็ กระโดดลงไป อาบใน เขื่อนเลยก็ได้ สถานที่แห่งนี้เขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวัน ก็ไม่จำกัด ถ้าใครเดินทางมาถึงตอนไหนก็มาได้เลย ก็จะมี ในส่วนของตอนกลางวันก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารที่ทำการเปิดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลย แล้วก็บางส่วนก็มาแคมปิ้ง แคมปิ้งก็สามารถแคมป์ได้ ตลอดเลยครับว่าจะไปที่ไหน แต่ถ้าหากจะไปวิเวกหรือว่า ไกลๆหน่อยก็แยกออกไปไกลๆ แต่ถ้าเป็นจุด ไฮไลท์หรือว่าจุดที่เขานิยมกันก็จะเป็นจุด อ่าตรงที่ผมมากางนะครับ ก็จะเป็นข้างหลังนะครับ เป็น ชะงอยออกมา ตรงบริเวณเนี้ยครับ จุดที่ผมได้มากางเต็นท์นี่จะเป็นจุดชมวิวทางทิศตะวันออกก็คือชม ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วแหละ แต่มองไม่เห็นเพราะว่าน่าจะเป็นหมอกหรือว่าฝุ่น ทำให้มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ แต่ถ้าใครมาถึง ตอนเย็นๆก็ไปชมดวงอาทิตย์ตกได้อีกฝั่งหนึ่งของของเกาะตรงนี้ก็จะมองเห็น ก็เป็นวิวเป็นบรรยากาศที่สวย เป็นสถานที่แคมปิ้งที่สวยมากเลยทีเดียวครับที่นี่ เลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยว่าจะไปที่ไหนชอบตรงไหนก็ปักเต็นท์ได้เลย ใครจะมาคนเดียวหรือมอไซค์ หรือรถยนต์รถกระบะแคมป์คาร์ก็มากันได้ทั้งหมดเลย ทางสะดวกสบาย ไม่รอช้าครับเรา ไปชมบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
หลังจากที่เราได้ไปเดินชมวิวชมบรรยากาศบริเวณของสถานที่สวยๆแห่งนี้แล้ว แล้วก็มานั่งรับลมชมวิวดื่มกาแฟอุ่นๆกันก่อนดีกว่า หลังจากที่เราได้ดื่มด่ำชมบรรยากาศอย่างเต็มอิ่มแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำแล้วก็ไปเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางต่อไปที่จุดหมายต่อไป คืนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับ คืนนี้เราจะไปพักค้างแรมกันที่ไหน หรือว่าไปกางเต็นท์กันที่ไหน แล้วก็ไปเที่ยวสถานที่ใดบ้าง ให้เพื่อนๆรอติดตาม อี พี ต่อไปครับ ไว้เจอกันที่ อี พี ต่อไปครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เราไปชมบรรยากาศการเดินทาง ที่จะออกไปจากภูกระแตกันก่อนดีกว่าครับว่าจะเป็นลักษณะอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
เอาละครับเพื่อนๆเอ้ย ใช่เหรอเจ๊ <laughs> ใช่เหรอ โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ แน่นอนแน่นอน โอ้โห โอ้ ตายตายตาย โอ้โห <laughs>